มาติบของแต่งสีม่วงบ่ได้ใส่เลยข่อยหามันนี่
นั่นแหละอ้ายก็ตายย้อนมาตีแหละแม่งลูกซองอัดหน้าเลย
โอ้บ่มาหานี่
ปัวปัวดมแบะโลด
มันแห้งมาตีบนั่น
กำลังสิคลานหนีมันก็ไปกดอันใส่ท่าขาโอ้โหเย้ยกูเสียเหลือเกิน ปุ๊
<laughs> ฮะ
อ้ายบ่รู้เด้อว่าเราจะได้เล่นใหม่หรือจั่งใดเพราะว่าอ้ายอยากลองรูนี่มาโดนแล้ว
ฮู้ใด
รูนี่ล่ะรูอันหมุนติ้วๆนะอ้ายอยากรู้ว่าลงไปแล้วจะตายห่าบ่
อ๋อ บ่ตายเกมนี้มันบ่มีตายอะล่ะโอ้มันบ่มีอิหยังถืออิหยังบ่ตายง่ายๆอะนอกจากจะหลุดแมปตายเอง
บ่รู้ที่แน่ๆกูลอง
ปึ้ง
ไม่มีเหี้ยอะไร
มีอยู่มีลูกซอง
อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้ กูอยู่บ่ได้กูไปละ ผมอยู่บ่ได้
ทิ้งทิ้ง อู้ อ้าวใครคุยกับรากมะม่วงแล้ว
ตุย ออกความอีหมอเรา
ฮู้กูไปละไอ้สัตว์ตีนเพียบ มึงก็ต้องมึงยิ่งในล่ะกูไอ้เป็ดกูฮู้อยู่กูไปแล้วกูไปแล้ววู้ฮู้วี อ้าว
เอ้าฟ้าวไปไส
หนีตีนตัวเนาะ
ใจเย็น เห็นบ่นี่อ้ายยังมายืนฟาร์มของเซยตุ้ย สบายใจ
เออฟาร์มของดีกว่า
พู้นน่ะ อู้ยเขายิงกันพัวๆ
เกาะซีถอดออกถอดออก
เอาแล้วปุ๊ชิบหายแล้วกู เวรกรรม
อะไร
เวรกรรมไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วเวรกรรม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 ปุ๊ฮัลโหล
อะไร
สวยเนี่ยฮัลโหลมันไล่หามาแล้วมันไล่หามาแล้ว
<laughs> เอาไปเลยมาหาคอยเฮ็ดหยังแต่ไอ้อันห้านี่ นี่นี่นี่เหี้ย มาอยู่เลยกู ไปเลยกูเขาวงแล้ว
ปุ๊
<laughs> ตัวไปตัวมันดีครับ <laughs> ตัวไปตัวมันได้ไอ้
แม่งโคตรเหี้ยเลยว่ะ
มันมีอีกทีนึง
ซอยกันได้ อู้กลับมาซอยกันได้อยู่นะ No โคตรตื่นเต้นเลยเมื่อกี้นี้
มันตีกันมันตีกัน มันมีตีกัน สองตีนั่นตีกันอยู่ เปิดเกมแม่งก่อนนะ
ไปเอาไอ้ละนี้ไปเอาไอ้ละนี้อย่าอึดอยากมัน ไปเอาไอ้ละนี้เอา ไปเอาไอ้ละนี้ขอร้องได้โปรด please
มึงเสร็จกู อย่าบันไซ มันยิงกันเนี่ยเหรอไอ้
ไปหนี
หิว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 
มันอยู่ห่างมึงโดน ไปสูบหมูมาแล้วนั่น ข้างขวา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 ขวาเออ จบเกม กูได้เปลี่ยนเกม <laughs> เปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกม
โอ้ โอ้ เฮ้ย
เอาลูกซองที่โหลดแล้วนั่นล่ะ จบ
หิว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 
เห็นบอกกดอุตส่าห์กดสเปซบาร์ยำๆยำๆแล้ว
เฮ้ย มันจูบเก่งแมงเดี๋ยววะวันหน้ากูต้องไปชุบอายกูวันหน้า
บ่ไงครับผู้หันก็มายิงซอยอ้ายอย่างน้อยก็พอมีโอกาสหนีไปกรุ๊ปกันอยู่